สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อชัญญารัตน์กลางนะคะ ปัจจุบันดิฉันทำงานประจำอยู่ที่โรงแรมแห่งหนึ่งที่สมุทรปราการค่ะ ดิฉันเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยว มีลูกสองคนนะคะ แล้วก็เลี้ยงลูกมาคนเดียว ยี่สิบ กว่าปีนะคะ ดิฉันทำงาน เอ่อ ทำงาน ตอนนี้ลูกคนเล็กของดิฉันเรียนอยู่ที่มหาวิทยาลัยนะคะ ด้วยรายได้งานประจำของดิฉันก็ไม่พอกับค่าใช้จ่าย เพราะฉะนั้นดิฉันจึงต้องมองหาอาชีพเสริมนะคะ ดิฉันก็ได้เข้าไปทำธุรกิจเครือข่ายมาหลายบริษัทนะคะ แต่ว่าก็ไม่ได้ ก็ไม่ได้ตอบโจทย์มากมายเท่าไหร่นะคะ แต่ว่าก็พอไปได้นะคะ ทีนี้อยู่มาวันหนึ่งนะคะ เอ่อ มีเพื่อนนะคะ เป็นลูกค้าที่โรงแรมนะคะ มาแนะนำให้รู้จักกับธุรกิจอะโทมี่ ดิฉันประทับใจสินค้านะคะ แล้วก็อยากทำเป็นธุรกิจนะคะ ทีนี้ เอ่อ ก่อนที่จะทำธุรกิจดิฉันจึงเริ่มลงมือเขียน Life Scenario ของตัวเองค่ะ ซึ่งวันนี้ดิฉันขอมาแชร์สองเรื่องด้วยกันนะคะ เรื่องแรกก็คือเรื่องบ้าน ดิฉันอาศัยอยู่ที่คอนโดเล็กๆนะคะ เนื้อที่ ยี่สิบเอ็ด ตารางเมตร ซึ่งเล็กมากนะคะ อยู่ได้แค่สองคนกับลูกสาว ลูกชายอยู่ด้วยไม่ได้ค่ะ เพราะว่ามันแคบเกินไปนะคะ ดิฉันก็เลยมีเป้าหมายนะคะ ว่าอนาคตดิฉันอยากจะมีบ้านเดี่ยว สามห้องนอน สามห้องน้ำ มีเนื้อที่ สองร้อย ตารางวา มูลค่า ห้า ล้านบาท เพื่อครอบครัวจะได้อยู่ด้วยกันพร้อมหน้าแม่ลูกนะคะ ค่ะ แล้วก็เรื่องที่สองคือเรื่องงานนะคะ ปัจจุบันดิฉันทำงาน แปดถึงสิบ ชั่วโมงต่อวันนะคะ ซึ่งแทบไม่มีเวลาที่จะทำอะโทมี่เลยนะคะ แล้วก็ไม่มีเวลาที่จะไปหาครอบครัวที่อยู่ต่างจังหวัดค่ะ อนาคตดิฉันอยากทำอะโทมี่เต็มเวลานะคะ ภายในเดือนมิถุนาปี สองห้าหกสี่ นะคะ เพราะดิฉันเชื่อว่าการทำงานให้ประสบความสำเร็จ เราจะต้องทุ่มเวลาให้เต็มที่กับงานนั้นๆนะคะ เพราะ เอ่อตอนนี้ดิฉันทำอะโทมี่มาได้หกเดือนนะคะ และดิฉันก็มั่นใจในเอ่อบริษัทอะโทมี่มากนะคะ ว่าจะทำฝันดิฉันให้เป็นจริงได้นะคะ ดิฉันได้จัดเวลานะคะ หลังเลิกงานเพื่อที่จะไปสปอนเซอร์คนนะคะ แล้วก็จัดเวลาเพื่อเข้าไปเรียนรู้ที่ center นะคะ แล้วก็จัดเวลามาเรียนรู้ทุก เอ่อ งานที่อะโทมี่จัดขึ้นนะคะ แล้วที่ center ดิฉันนะคะ ก็จะเรียนทุกวันเสาร์ ซึ่งเป็นวันที่ฉันต้องทำงานนะคะ เพราะว่าเอ่องานโรงแรมเนี่ยเขาห้ามหยุดเสาร์อาทิตย์นะคะ ดิฉันก็จะจ้างคนแทนค่ะ จ้างคนแทนแล้วก็จ้างบ่อยเข้าบ่อยเข้านะคะ แล้วอยู่มาวันหนึ่งฝนตกหนักนะคะ แต่ดิฉันก็จะต้องไปเรียนค่ะ เพราะว่าดิฉันยังไม่เก่งอะโทมี่นะคะ เออดิฉันลุยน้ำเลยค่ะครึ่งหน้าแข้งเนี่ยค่ะเพื่อไปเรียนที่ center นะคะทีนี้เอ่อเจ้าของเขาเห็นดิฉันมุ่งมั่นแล้วก็ตั้งใจนะคะเขาก็เลยเรียกไปพบแล้วก็บอกว่า ต่อไปนี้ลื้อหยุดได้นะวันเสาร์ต่อไปนี้ลื้อหยุดได้เลยวันเสาร์แล้วก็ไปเรียนให้เต็มที่นะแล้วก็เอาความสำเร็จมาให้ได้ค่ะ ดิฉันนะคะ ขอ เป็นกำลังใจให้กับพนักงานประจำนะคะที่เหมือนดิฉันทุกท่านนะคะถ้าเราตั้งใจถ้าเรามุ่งมั่นนะคะเราจะต้องสานฝันแล้วก็ประสบความสำเร็จได้แน่นอนค่ะแล้วก่อนที่จะจบนะคะดิฉันขอฝากกลไว้สักหนึ่งบทนะคะ ไม่มีใครแบกความสำเร็จมาขาย ไม่มีใครตายเพราะความมุ่งมั่น ทุกความสำเร็จ มาจากความเดี๋ยวนะคะ ไม่ ไม่มีใครชนะโดยไม่ฝ่าฟัน ถ้าเราไม่ยอมแพ้ความฝันจะต้องเป็นจริงสวัสดีค่ะ